BOY NEXT DOOR หล่อต้องแชร์
สวัสดีครับสาวๆชาว 2piece 2please ผมเผ่าพงษ์ ชำนาญไพรชื่อเล่นชื่อวอยครับ ตอนนี้เรียนอยู่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับคณะนวัตกรรมสื่อสารสังคมชั้นปีที่ 4 ครับ ก็คณะนวัตกรรมเนี้ยมันจะเรียนเกี่ยวกับ สื่อด้วยเรียนกับ marketing ด้วยครับเหมือนแบบเอา2อย่างเนี่ยมารวมกันเราก็จะแบบทำการตลาดเกี่ยวกับสื่อได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ รู้สึกยังไงที่ได้รับเป็นเดือนของคณะดีใจที่แบบได้ทำเพื่อวิทยาลัยของเราครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจที่แบบได้เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยครับ ก็ผลงานบันเทิงที่ผ่านมานะครับก็จะมีถ่ายหนังสือครับมี MV มีเป็นแขกรับเชิญละครบ้างแล้วก็มีเล่นซีรีส์ครับผม ก็ความเป็นไปเป็นมาของไบเกอร์ใช่ป่ะครับคือเริ่มแรกเนี่ยมีเพื่อนเขาขี่ก็เลยแบบไปขอลองขี่บ้างชอบอยากขี่อยากขี่ตลอดก็เลยไปขอคุณพ่ออะไรเงี้ยครับพ่อก็บอกว่า ถ้าสอบติดมหาลัยสอบตรงติดเนี่ยเขาจะซื้อให้จนสุดท้ายสอบติดแล้วคุณพ่อก็ยอมซื้อให้ขี่มาตั้งแต่ตอนนั้นเป็นต้นมาเลยครับ ก็นอกจากจะขี่ไปเรียนขี่ไปทำงานคือผมยังขี่เป็นกีฬาด้วยครับล่าสุดผมก็ไปแข่งที่สนามเป็นรายการเล็กๆเป็นแค่แบบคนในกลุ่มเราเนี่ยครับมาจัดการแข่งขันก็ล่าสุดก็ได้ที่2มา ซึ่งผมมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแล้วสามารถต่อยอดไปถึงการแข่งในอนาคตได้ครับ สไตล์การแต่งตัวครับจะเป็นง่ายๆไม่ค่อยมีอะไรก็แบบกางเกงยีนรองเท้า Converse เราขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยเราเน้นสบายมากกว่าครับจะแต่งพ็อปเยอะอะไรงี้ก็ไม่ไหวครับ ก็กีฬาที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็จะมีขี่มอเตอร์ไซค์ครับมีเล่นบาสต่อยมวยครับแล้วก็มีฟิตเนสครับ ก็สเปคของผมก็จะเป็นแบบผู้หญิงขาวตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยครับจะชอบแบบหมวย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 นี่แพ้เลยแพ้เลยอะครับมันชอบนะครับ เทคนิคการจีบหนุ่มไบเกอร์ของสาวๆนะครับก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นตัวของตัวเองดีที่สุดครับก็ตอนนี้สามารถติดตามไว้ได้ที่ก็ IG ครับ cnp_voice ครับสาวๆอย่าลืมติดตามผมนะครับหล่อต้องแชร์